ค่ะผู้จัดการปุ๊กนะคะ ผู้จัดการวิ่งไปละ ผู้จัดการ อ่ะ เอาใหม่นะคะ ค่ะ ผู้จัดการคุมนะคะอันนี้ เอาโฉบหน่อยจ้า โฉบนะคะ อ้าวไปผู้จัดการปุ๊กนั่งมอง ตัวอะไรวะ ผู้จัดการปุ๊ก ค่ะอันนี้ ขับไปขับมาขับไปขับมานะคะ หมดก็ไปเติมปุ๋ยนะคะอันนี้ก็ไปนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหว่านปุ๋ยรอบที่สองนะคะ หว่านปุ๋ยรอบที่สองจ้ะ กำลังไปเดี๋ยวก็จะรอกลับนะคะ เดี๋ยวก็จะรอกลับ ตอนนี้กำลังกลับนะคะ กำลังกลับมาจ้า นะคะ อ่าค่ะ จะได้เห็นแบบเต็มๆเลยนะคะ ค่ะ จ้าไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะไปรอบที่สามนะคะ ไปรอบที่สาม ผ่าต้นกล้วยไปเลย มาแล้วนะคะ ไปรอบ กลับรอบที่สี่นะคะไปกลับไปกลับนะคะ ค่ะก็จะได้ นี่นะคะ ลงจอดจ้า เติมปุ๋ยนะคะ เติมปุ๋ยจ้า โอเคค่ะอันนี้นะคะคลิปนี้คือ เสร็จนะคะไปกลับสี่รอบนะคะเติมปุ๋ยค่ะค่ะคลิปนี้นะคะขอบคุณจ้า